สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับดาอีกแล้ว วันนี้มีอุปกรณ์นี่ถุง มีด ตอนนี้เราอยู่นี่ ใต้กอหน่อไม้ แต่เราจะมาหาหน่อไม้ไปทำซุปหน่อไม้กันทุกคน ตอนนี้เจอแล้วหน่อหนึ่งแต่ไม่รู้จะเข้าไปเอายังไง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน ลองขอเขี่ยๆดูก่อนนะ อืม โอ้ทุกคน ได้แล้วทุกคน อ๋อ ได้อีกหนึ่งหน่อทุกคน แล้วว่ามันจะได้แต่หน่ออย่างนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร หน่อนี้เราก็เอา เพราะว่าหน่อใหญ่เขาน่าจะเอากันไปบ้างแล้วล่ะ โอ้เจออีกหน่อแล้ว อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้แมงอะไรตอดไม่รู้ทุกคน เจ็บอ่ะ ไป แมงอะไรช่างมาตอดข้า อืมเจออีกหน่อหนึ่งละ ได้อีกแล้วทุกคน เรามาที่หลังเขาเราก็จะได้กินแต่หน่ออย่างนี้แหละค่ะ โอ้ โอ้ทุกคน โอ้ได้เยอะแยะเลย โอ้ทุกคน ได้เยอะมาก มาคนเดียวไม่ได้หน่อไม้ เราต้องไปตามผู้ช่วยมา โน่น ปีนไปบนยอดเลย เธอ สบายดีไหม
อยู่สบายดี
โอ้โห ทุกคนตามตรงเนี้ย มันแบบว่ามันไม่มีนะ มันมีแต่หน่อน้อยๆน้อยๆ มาไม่ทันเขา เราก็เลยกลับ แล้วเราก็กลัวด้วย เราก็เลยไปเอา โน่น คนโน้นเลิกจากงานมาพอดี ก็เลยให้พามาหา โน่น ปีนตั้งแต่นี่ ขึ้นไป ขึ้นไป โน่น ไปตัดอยู่โน่น มีแต่คนปีนต้นมะพร้าว ปีนต้นไม้ นี่ปีนกอไผ่ครับ กอเดียวเราก็พอแล้วเนี่ยเธอ ฮะ มีอีกหน่อนึงด้วยเหรอ โน่นเธอ ถางอยู่บนยอดเห็นคนไหม เดี๋ยวเรารอดูตอนเขาลงมากัน ขึ้นไปยังไงดูทุกคน มีแต่หนามทั้งนั้น ระดับปรมาจารย์
มีโปรยังอาย
ขึ้นกอไผ่อะทุกคน บ้าบอ ความที่เมียจะกิน ใช่ไหม
แล้วนอนนั่งนอนเล็ก
อาเล็ก คนแบบว่า ขึ้นไปแบบว่า บนนู้นเลยนะ เห็นไหม ตรงนั้นไม่เห็นหรอกอ๋อน่ะ เห็นไหม เห็นเสื้อไหม เสื้อนิดๆ เดี๋ยวนางก็ลงมา นี่ทุกคนได้มา เราก็จะได้หน่อยาวๆแบบนี้ มันไม่ใช่บ้านเราเนาะ ยังไงเราก็ต้องกินดีกว่าซื้อเขา เห็นไหม ได้ยินเสียงฟันไหมทุกคน รอบกอไม่มีแล้วนะ เพราะมันจะมีอยู่ประมาณกลางกอแบบมันจะยาวขึ้นไปแล้วอะ นี่มาแล้วหนึ่งหน่อเดี๋ยวเราดูวิธีการลงของเขากัน เขาขึ้นยังไงแล้วเขาก็จะลงมายังไง
หมดแล้ว
หมดแล้วก็ลงมา ทุกคนเดี๋ยวดูเขาลงว่าเขาจะลงยังไง มีดมาแล้วหนึ่ง เราจะดูกัน คนบ้าอะไรปีนกอไผ่บ้าบอ นอนทุกคน เห็นไหม ชุดทำงานยังไม่ได้ถอดเลยค่ะ เมียจะกิน อ่าดูดูทุกคน คือแบบต้องปีนขึ้นไปอย่างเดียวไม่งั้นมันมันไม่มีให้กิน
ดูที่ว่าจะมีรอยไหม
ฮะ
ดูที่ว่าจะมีรอยไหม ดูที่ว่าจะได้กี่แผล
โอ้โหเลือดอาบอ่ะดิเธอโน่น มีเลือดอาบกันบ้างอ่ะทุกคน ห้อยโหนเป็นลิงเลยจ้า ทำช่องไว้ใช่ไหม ดูทุกคนอ่ะ เก็บหน่อไม้มานำ
เย
นี่
้
โอ้โหเลือดอาบเลยทุกคน <laughs> คือเลือดอะครับ โอ้ย
อ่านะ
แต่ได้เยอะนะได้คุ้มอยู่ เธอส่งมาให้ให้ฉันบ้างก็ได้แต่ฉันช่วยถือ ไอ้นั่นก็เอามานั่นน่ะมันแข็งปะ ยอดน้อยอีกพี่ยอดน้อยน่ะ
ระวังนะมันมีหนาม
เห็นไหมทุกคนนี่ดูหน่อว้าวนู่น มาเรามาถึงขั้นตอนการหั่นกัน มีตรงนี้ด้วยนะตรงนี้มีอยู่สองหน่อ
ออกนี่แหละ
เดี๋ยวพ่อก่อนโอ้พ่อ นี่ทุกคน เป็นไงคะ สัมภาษณ์หน่อย โอ้โห เหงื่อแตกพลั่กเลย
มีไงร้าย หายใจไม่ออกใส่แมสขึ้นต้นกระไผ่
ไหนโชว์หน่อยใหญ่ๆนะ โอ้ ขึ้นไปก็คุ้มอยู่นะ โอ้โห
นี่
เดี๋ยวเรามาปอกกันทุกคน ไม่ต้องปอกบางมากเลย น่ะเอาเอานั่นน่ะ เอานั่นรอ
ไหน
เออ นั่นน่ะ
ไอ้หนามมันปากเยอะนะ
หืม ว่าเราเอาเถอะ คันมือ น่ะ อันนั้นก็อ่อน อืม
ให้น้ำมากิน
หืม
น้ำ
ก็ออกไปกินไม่ได้เหรอ
ออกได้
พี่เก็บมุดไป ไม่ต้องบอกเดี๋ยวเขาไปเล็มเอาที่บ้าน เลือดเลยทุกคนเห็นแผลไหมเต็มหมดเลยอ่ะ ไหน นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปแต่งที่บ้านนะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปเอาไปออกที่บ้าน
เอาใส่กระสอบเลยใส่กระสอบเลย
หืม
ใส่กระสอบเลยเดี๋ยวไปเอาถุงมือไม่ไหวมันเยอะ
<laughs> คันทุกคน ที่ตัดเฮ้ยนี่
ไม่ไม่
เฮ้ย อย่า อย่าตัดทิ้งนะอันเนี้ย
เอาไปใส่ถุงมือเอาเพราะว่า
เฮ้ย อันนี้เล็มอันนี้ออกหน่อย มันยาวเกินไปพี่ เนี่ย ตัดตรงเนี้ย อ่อนๆอ่ะ นั่นเดี๋ยวหนูตัดเองก็ได้มา หน้าบ้องตรงนั้นมันอ่อน
ไม่อ่อน
เห็นไหมน่ะ มันหากินยากนะพี่รู้ไหม
ใส่ถุง
ไปไปอีกไหม
ไป ต้องไปใส่ถุงมือไม่เอาพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
อ่า แล้วต้องเอาเอาถุงมือแล้วก็ ตัดดีๆเพราะว่ามันมันขนมันขนมันหนา ไม้มันสูง
ขนมันแข็ง
ขนมันแข็ง
น่ะ ตรงนู้นอ่ะ
อ่ะสอดใส่เลย เนี่ยนะ
อืม อืมเห็นไหมมันอ่อนเห็นไหม
ใช้สับเลย เอาสับ ขนมันแข็งครับทุกคน ต้องเอาใช้ถุงมือขนมันปัก เนี่ยขนปักเยอะเลย ต้องใช้ถุงมือ
ไหนดูแผลสิคะ <laughs>
โดยประมาณก็สามสี่แผลครับ
ใส่ถุงนะครับ กอเดียวกลับบ้านเลย ดามาคนเดียวไม่รอดทุกคน ต้องกลับไปเอาผู้ช่วยมา โอ้ดูเกาะหัวดาดิ เหนียงหมดเลย
ดีนะที่มองสูง
วันเดียวก็หมดแล้วเนี่ย เป็นคนชอบกินหน่อไม้กันทั้งคู่นะทุกคน วันเดียวก็หมด นี่ทุกคนดู ผ้าสะพายถุงย่าม
ใครเย็บถุงยาง
ฉันเย็บเอง เห็นหน้าเด็กๆนี้ก็เย็บถุงย่ามเป็นนะทุกคน ไม่ใช่อะไรผัวชอบหาปลาเราก็ต้อง โอ้ เป็นฝ่ายสนับสนุน ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ หัวเหยิง ได้แล้วทุกคนได้เยอะมากเลยวันนี้ เห็นไหม แต่เรามาปอกในที่ที่มันรกๆนิดนึง เพราะว่าเปลือกมันจะได้ทิ้ง ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวขอปอกหน่อไม้แล้วก็ไปต้มก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ดูสภาพหัวสิ เหยิงมากเลยคนไม่ได้ทำ ปิดเลย